เอาเลยเล่นเลย
ครับผม
เจนเจนรอกูก่อนรอกูก่อน
เจนหนึ่ง เปลี่ยนไปเดียว
จะไปเลย
เอาอีกชุดเริ่มมา
ชุด เริ่มเลย
เชื่อม
เทิร์นจั่ว ผ่านเทิร์น
จน
แล้วนั่งเลยนั่งเลยข้างๆกัน
ไม่นี่ทิ้งจากบนมือ
มีผสมชุดไหนบ้างเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่ชุดแรกเลย
ST ทุกชุดเลย แล้วก็ BT ด้วยประมาณ2
อ๋อ
SD มันผสมข้ามกล่องได้เลย
ได้ครับมันไอเกมนี้มันไม่มีโบไม่มีแคน ใส่อะไรก็ได้แค่ว่าให้มัน combo ด้วยกันได้
เดี๋ยว
ว้าว
ทั้งสองใบเสียยิงอีกหนึ่งหน่วยเป็น
ไปเถอะเลย
10
โม่สอง
แต่
อันนี้ ไม่อันนี้ turn สอง turn สาม
ผ่านเลย
จั่วจั่วจากได้ โอ้โห เป็นการจั่วที่
จบแล้วนาคิน
ทิ้งสาม gem
นำดอกมา
ตีเลย battle ตี skill บอกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ตีจะต้องโม่สอง
ตี
ตีนี่ โม่สอง skill บอกว่าเมื่อตัวเองโดนโม่จะโม่คนละ
ไรเช็คดอทิกเกอร์ว่ะ
อ้าวตัดเล่ไปแล้วเอ้า นี่ skill บอกว่าเมื่อโดนโม่สามารถสวมใส่ได้เลย ผ่าน turn
ไม่กาดด้วยอ่ะ draw trigger กับบวกแหวนแล้วก็อันนี้
หานาย
เอาไปนี้กับ
อุ้ยมาแล้วเหรอ
เอาไปนี้ไปนี้ไปนี้
ลูกพี่มาแล้ว ลูกพี่ครับผมเล่นอยู่
ยังไม่ได้กลับบ้านครับ
เรื่องเรียนอะไร
วันนี้หยุด
เฮ้ย แพ้ออกสื่อด้วย
อันนี้ก็กำลังพยายาม
ไม่เพิ่งเริ่มต้นเกมอยู่เห็นไหมแดมยังอยู่เท่านี้อยู่เลย
ไร แม่ง ไม่เป็นมึงรู้สึกยังไงโดนไป3 damage แล้วเนี่ยก่อนจะได้ ride
ไม่กล้าตี กลัวโม่เจอของไม่ดีเลยเธอจั่ว
ไอตัวแลนนี่มันไลท์ทับได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อใช่
ถ้าเกิดเขามี land แล้วเขามา ride อันนี้จะตกต่อ land จะเกิดของทั้งสองฝ่ายเลย สมมุติ land บอกว่าบวกให้นรกหนึ่งก็ถ้าเขาเป็นนรกเขาก็บวกหนึ่ง
นรกก็คือสัญลักษณ์นี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นเผ่า
เพราะถ้ามึงได้ออกสื่อนี้คือเราตัดเพื่อนเลยนะเว้ย
ทิ้งสี่ gem ขอ จะตีละ battle ตีนาย เดี๋ยวได้ขึ้น skill โม่สอง โม่หนึ่ง โม่สอง ไม่ติด ผ่าน turn เลย only one ไปแล้ว
เอาบี
battle เลย
ได้
ดวงมึงจะชิบหาย
จะตีเหรอ
มาดูดิ
ตีนี่
ไอ้ boost เหรอ boost หรือตีคู่อ๋อ
อืม
boost ใช่ปะปล่อย
มึงเลิกกี่โมงเนี่ยวันนี้
เที่ยง
ตอนนี้กูเจอเด็กโรงเรียนมึงตอนเที่ยงอ่ะแม่งเดินออกจากรถไฟฟ้าสะพายกระเป๋า
ผ่านเลย
turn จั่ว
แบบมึงออกมาจากบ้าน
ไล่เวท โม่กองคนละสามใบ
อ่ะ
หนึ่ง สามไม่ติดอะไรเลยเกลือ ความเกลือนี่มันโม่โม่รวยแล้วผมเลย
คือมึงยังไม่เก่งไงต๊อบกูเข้าใจ
ความเกลือนี่มันอะไรกัน
แต่ทำไมวะแมงปอ
battle เลย โม่สอง ติดเธอโอ้ยนี่ยายคนละสองเพิ่ม
อุ้ย
เฮ้ย skill นิโม เมื่อตัวเองโดนโม่สามารถเอากลับเข้ากองแล้วสับกองใหม่ ผ่าน turn
ไม่มีจั่วสองเหรอทำไมโม่ไม่เจอเลย
อะไรนะ
ไม่มีจั่วสองเหรอ
ไอของนรกเหรอ
ไม่ไอความเจริญอ่ะ
การโคตรแพง สุ่มไอสุ่ม BT ได้แต่ขายไปแล้ว
โอ้โหต๊อบเอ้ยคือเราต้องเน้นหรูดิวะ เราเน้นรวยทำไมอะเราเน้นหรูดิ
ใบละ1,700เหรอ
ผ่านเลย
เออ
ไม่เรียกหรูนั่นเรียกอันนั้นเรียกเศรษฐีเลย
5 damage แล้ว
battle
ปาตาลีดอ ไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง battle ใช่ไหม
ไอตอนมึงโดนมาแล้วเว้ย
ได้ skill บอกเอาผุยฮอนหรือนายลงดอกใบหนึ่ง
อ่ะผ่านใช่ไหม
แล้วก็จะยกคู่แข่งขึ้นมือใบหนึ่ง ผ่าน turn
ผิดหวังผิดหวัง
บนบอร์ดโล่งตายแล้ว
เก็บอย่างละใบ
อันนี้มันไม่เก่งกว่าเหรอมันสแปมบอร์ดได้
อะไรนะ
มันสแปมบอร์ดได้มันไม่เก่งกว่า
ตัวหนึ่ง
มันเติมบอร์ดไวอะ
เออ แล้วมึงก็ตีมันไม่เข้าสักทีอะ
อันนี้ไวพอๆกันแต่แค่ว่ามันโม่ไม่โดนอะไรเลย มันต้องโม่ให้โดนแว่นไงแว่นมาแว่นยังไม่มาทั้งเกมเลย
ตัวหนึ่ง
อ๋อคืออะไรแบบว่าอันนี้คืออะไรไม่ เน้นถ้าเป็นแวนคือโม่คิดอะไร โม่อะไรที่เหี้ย
หัวตัว
เอาบอดี้มา
ไรเช็คไม่มี
เอามา
trigger ว่ะ
อยู่ข้างหลังนู่นหมดเลย
แล้วก็ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวไปไงนะ อ่ะเดิน
ตอบมาหน่อยดิ
battle เลย
ถามมาดิเดี๋ยวบอก
ไม่มีเกรดสาม
โม่สอง
เด้งหายแล้วนะ
หัวไม่มี
โอ้โหไปแล้ว
โอ้โห
แต้มหนึ่ง
บอกมึงกี่รอบแล้วไม่อยากใส่ไปยิง
ผ่าน
ไปที่โง่
เจอหนึ่ง skill dam จั่วอีกสอง แล้วเวลาจั่วมันก็ขึ้นบ่อยเนาะ
จากนั้น
ทิ้งสามทิ้งสี่
จะเสร็จ
คอเก้า
อ่ะ
เวลาจั่วชอบขึ้นเวลาโม่ไม่ขึ้นสักใบ
ช่วยผมไอ้ล็อกคิวให้หน่อย power จะบวก10,000
20,000 20,000 30,000 39,000
จะตีละ
พึ่งเหมือนเดิม
เอ้ย เอาอีกเหรอ คิดแป๊บ มือเหลือกี่ใบ
สอง
ได้ ผ่าน
ตัวหนึ่ง
ได้เวลาวัยรุ่น
battle
เฮ้ย เออว่ะ เออว่ะดำเหลือสองดีกว่าแป๊บนึงนะ อ๋ออ๋อได้ เอาดิ
แต่ละไปในนี้กูเห็นว่า
ข้อ
อีกแต้มหนึ่ง
โปรเทค
อย่าหา
อาโซ
จบเกม
ไม่ ไม่มีอะไรหรอก
เด็กมา
เรียบร้อย